ความเป็นมานะคะ บริษัทแชงกรี-ลาโฮเทลจำกัดมหาชนนะคะ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 8 เดือนมกราคมปี 2524 ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการธุรกิจโรงแรมชั้นหนึ่งนะคะ First Class เป็นอาคารสูง 25 ชั้นนะคะ มีลานจอดรถแล้วก็มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ชั้นที่ 25 เนี่ยมีจำนวนห้องอยู่ที่ 682 ห้องนะคะ พร้อมยังมีห้องอาหาร ห้องประชุม แล้วก็มีห้องจัดเลี้ยงค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันค่ะ บริษัทนะคะ เปิดดำเนินการบางส่วนเนี่ยในเดือนมีนาปี 2529 ค่ะ และมีการดำเนินการอย่างเต็มโครงการนะคะในเดือนสิงหาคมปีพศ 2529 ค่ะ ปลายปี 2546 เนี่ยบริษัทได้เริ่มโครงการก่อสร้างโรงแรมแชงกรี-ลาเชียงใหม่ขึ้นค่ะ
ค่ะ โรงแรมแชงกรี-ลานะคะ เชียงใหม่ เป็นอาคารสูง 12 ชั้น มีห้องพัก 281 ห้อง ห้องอาหารและห้องบาร์รวม 5 ห้อง ห้องจัดงานเลี้ยงและห้องจัดประชุมสัมมนารวม 8 ห้อง ห้องแกรนด์บอลลูนขนาดใหญ่ สามารถรับรองผู้ร่วมงานได้ 1,600 คน หอประชุมขนาดใหญ่ ห้องและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ครบถ้วน ซึ่งโรงแรมแชงกรี-ลาเชียงใหม่ได้เริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม 2500 ค่ะ ต่อไปเป็นประเภทของโรงแรมและที่พักนะคะ โรงแรมมีห้องพักและห้องสวีทที่หรูหราจำนวน 802 ห้อง ที่ผสมผสานการตกแต่งแบบไทยดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัย และห้องพักมีวิวสวนหย่อมวิวแม่น้ำประกอบด้วย 2 ตึก ได้แก่ ตึกแชงกรี-ลาวิงจำนวน 673 ห้อง และตึกกรุงเทพวิงจำนวน 129 ห้องค่ะ
หนึ่งนะคะ ห้องดีลักซ์เตียงใหญ่ ห้องขนาดกว้างเตียงใหญ่มีระเบียงส่วนตัว พร้อมวิวทิวทัศน์กว้างขวาง สามารถรับประทานค็อกเทลในช่วงเช้าตรู่ได้ที่ Riverside Lounge ค่ะ 2. ห้อง Exclusive เตียงเดี่ยว มีการตกแต่งสไตล์ไทย ห้องน้ำปูด้วยหินอ่อน ได้รับสิทธิ์เข้าใช้ Horizon Clubhouse พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆ เช่น อาหารเช้า เครื่องดื่มค็อกเทลในยามค่ำคืน 3. ห้องดีลักซ์เตียงเดี่ยว 2 เตียงค่ะ มีห้องเตียงเดี่ยว 2 เตียง มีการตกแต่งสไตล์ตะวันตก มีระเบียงที่สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ 4 นะคะ ห้อง Premier Suite Premier Suite 1ห้องนอนที่หรูหรา พร้อมกับห้องนั่งเล่น มีเครื่องเล่น DVD ห้องน้ำปูด้วยหินอ่อน และมีห้องน้ำแยกต่างหากค่ะ 5. ห้อง Presidential Suite ห้องสวีทที่มีพื้นที่แบ่งเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว และพื้นที่รับประทานอาหารแยกที่ชัดเจน ภายในห้องมีการตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์เดอะคลาสสิก มีอาหารเช้าฟรี และสามารถใช้บริการค็อกเทลในช่วงเช้าที่ Riverside Lounge 6. ห้องประชุมแกรนด์บอลรูมขนาดใหญ่ที่สุดของโรงแรมแชงกรี-ลา กรุงเทพฯ สามารถรองรับผู้เข้าร่วมงานได้ถึง 1,600 คนค่ะ
7. ห้องชี่เดอะสปา ห้องสปาขนาดใหญ่ภายในห้องมีอ่างสกุชชี่บริเวณอาบน้ำ ฟูกบนพื้น เตียงสปา รวมถึง วอลค์อิน โคลเซ็ต และโต๊ะเครื่องแป้งมีขนาดใหญ่ 8. ห้องออกกำลังกาย ภายในห้องออกกำลังกายมีอุปกรณ์มากมายมากกว่า 50 เครื่อง เช่น ลู่วิ่งไฟฟ้า จักรยานออกกำลังกาย ดัมเบล และอื่นๆ ค่ะ ต่อไปห้องอาหารของโรงแรมแชงกรี-ลา 1. ห้องศาลาทิพย์ บริเวณร้านแบ่งออกเป็น 3 โซน มีเอกลักษณ์อยู่ที่เรือนไม้โบราณจำนวน 3 หลัง แบ่งออกเป็นโซนทานอาหาร 2 ศาลา และอีกศาลาเป็นพื้นที่สำหรับการจัดหาแสดงต่างๆ ภายในตกแต่งด้วยลวดลายความเป็นไทย พร้อมบรรยากาศวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ค่ะ ต่อไปห้องอาหารของโรงแรมแชงกรี-ลา 1. ห้องศาลาทิพย์ บริเวณร้านแบ่งออกเป็น 3 โซน มีเอกลักษณ์อยู่ที่เรือนไม้โบราณจำนวน 3 หลัง แบ่งออกเป็นโซนทานอาหาร 2 ศาลา และอีกศาลาเป็นพื้นที่สำหรับการจัดหาแสดงต่างๆ ภายในตกแต่งด้วยลวดลายความเป็นไทย พร้อมบรรยากาศวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
2. ห้องอาหารและบาร์มัลติ ห้องอาหารชื่อดังของโรงแรมแชงกรี-ลา ตกแต่งสไตล์หรูหราโทนสีทอง โซฟาสีครีมตัดกับเบาะสีแดง 3. ห้องอาหารนานาชาติ บริการอาหารบุฟเฟ่ต์มื้อสายวันอาทิตย์ ตั้งอยู่ชั้นล่างของล็อบบี้ บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยามีทั้งโซน indoor และ outdoor 4. ห้องอาหารจีนแชงพาเลซ ห้องอาหารจีนที่ได้เชฟต่างประเทศที่มีชื่อเสียง และประสบการณ์มากกว่า 40 ปี มารังสรรค์เมนูอาหารจีนกวางตุ้งสูตรดั้งเดิม รสชาติต้นตำรับ ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ และนำเข้าจากประเทศจีน 5. ล่องเรือ รับประทานอาหารค่ำในเรือโฮริซอนแชงกรี-ลา พร้อมล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา และกรุงเทพมหานคร 6. ล็อบบี้เลาจน์ ล็อบบี้เลาจน์เป็นของโรงแรมแชงกรี-ลา กรุงเทพ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
และในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของแผนผังการจัดการองค์กรบริหารของโรงแรมแชงกรี-ลานะคะ และในลำดับแรกนะคะจะเป็นคณะกรรมการซึ่งจะแบ่งแยกออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ได้แก่ 1 คณะกรรมการตรวจสอบ 2 คณะกรรมการผู้จัดการค่ะ ซึ่งทั้งสองคณะนะคะจะแบ่งแยกออกเป็นหลายๆส่วนได้แก่ คณะกรรมการตรวจสอบนะคะ ผู้จัดการแผนกตรวจสอบ และจะไปเชื่อมต่อกับกรรมการผู้จัดการนะคะ ได้แก่ 1 ผู้จัดการทั่วไป แบ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากร ผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีหรือการเงินค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายตลาด ต่อไปนะคะจะเป็นผู้จัดการโรงแรม แบ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายห้องพัก ผู้อำนวยการฝ่ายอาหารและหัวหน้าพ่อครัวค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายช่าง และนี่นะคะจะเป็นส่วนของแผนผังของโรงแรมค่ะ
การดำเนินงานของแต่ละแผนกภายในโรงแรมนะคะ 1. ผู้จัดการสำนักงานส่วนหน้า มีหน้าที่ดูแลการควบคุมดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพและราบรื่นนะคะ และในฐานะหัวหน้าแผนกต้องคัดเลือกคนเข้าทำงานด้วยเช่นกัน 2. พนักงานต้อนรับค่ะ พนักงานต้อนรับเป็นบุคคลแรกที่แขกพบ พนักงานจะต้องทักทาย ต้อนรับ ลงทะเบียน และจ่ายห้องให้แก่แขก รวมถึงจัดการด้านความพอใจของแขกค่ะ 3. พนักงานสัมภาระนะคะ พนักงานสัมภาระจะคอยต้อนรับแขก ให้ข้อมูลและบอกจุดต่างๆ ในโรงแรม ช่วยขนสัมภาระ นอกจากนี้ยังช่วยแขกเรียกแท็กซี่ และให้คำแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ 4. พนักงานรับโทรศัพท์ มีหน้าที่รับโทรศัพท์ของแขกที่โทรเข้ามา 5. เจ้าหน้าที่สำรองห้องพักนะคะ ดูแลเรื่องการจองห้องพักค่ะ 6. พนักงานแคชเชียร์ รับผิดชอบเรื่องใบเสร็จและเก็บเงินจากแขกค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นกลยุทธ์การบริหารการจัดการโรงแรมในสถานการณ์วิถีใหม่ค่ะ 1นะคะด้านการบริหารการจัดการภาวะวิกฤต ผู้ประกอบการนะคะต้องมีความยืดหยุ่นในการปรับตัวการดำเนินการธุรกิจตามมาตรการป้องกันของโรคโควิด-19 ค่ะ เช่นนะคะ การสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็การได้รับวัคซีนค่ะ 2นะคะด้านทักษะการจำเพื่อเป็นการบริการจัดการภาวะวิกฤต ผู้ประกอบการนะคะให้ความสำคัญกับการสื่อสารเป็นลำดับแรก รับฟังข่าวสารและมีสติรอบคอบ โดยการสื่อสารช่วงวิกฤตจะต้องไม่วิตกเกินไปค่ะ